สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยรัฐบาลนะครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 หาสูตรเหมือนเดิมนะครับ เด่นบนล่าง 2 ตัวบนล่าง 3 ตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ บนออก 700 ล่าง 51 สูตรที่ให้ไว้เข้ามา 2 สูตรนะครับ เด่นบนเข้าเลข 7 เด่นบนล่างก็เลข 7 เด่นบนนะครับเข้าเลข 7 นะครับเลข 7 มาหลักร้อยนะครับ เด่นบนล่างเข้าเลข 7 หลักร้อย ก็ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 ในวันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามาแล้ว2งวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีก13งวดรวมเป็น15งวด มาดูสถิติกันครับงวดที่1ถึง10 11ถึง15นะครับงวดล่าสุดคำนวณมา7 8 3เข้าเลข7เด่นบน เลข8เลข9เลข4 สูตรต่อไปนะครับเด่นล่างเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว10งวดนะครับสูตรนี้10บนบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก1บวก1บวก7เด่นล่าง เลข6เลข7เลข4เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว13งวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีก35งวดรวมเป็น48งวด มาดูสถิติกันนะครับ หมดล่าสุดนะครับ937เข้ามาหลักร้อยตัวเดียวนะครับเลข7วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง7บวก7บวก0บวก1บวก1 7หลักร้อยนะครับ2ตัวเลข0ตัวนี้หน่วยบน แล้วก็เลข1 2ตัวนะครับเป็นหน่วยล่าง รวมมาได้16ใช้เฉพาะเลข6หลักหน่วยนำ6บวกเลขคงที่6บวก0คงที่ได้6 6บวก4คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก4คงที่ได้4ก็ได้3เลขนี้นะครับ เด่นบนล่าง เลข6เลข0เลข4สรุปนะครับเด่นบน8 9 4เด่นล่าง6 7 4เด่นบนล่าง6 0 4จะใช้เลข4นะครับจากชุดวัดใจทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามา3งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวก10ล่าง บวก0บวก1บวก1บวก3บวก1บวก3 2 3 4 7 8 1นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวนะครับไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มาดูชุดวัดใจ2ตัวบนกันนะครับ1 4 2 4 3 4 4 7 4 8 4 9แล้วก็8 9กันเบิ้ลนะครับ8 8 9 9 4 4ต่อไป2ตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ1 4 2 4 3 4 4 7 4 8 4 6แล้วก็6 7กันเบิ้ลนะครับล่างเป็น6 6 7 7 4 4ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้วด้วยกัน3งวด หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก0บวก3บวก1บวก1บวก1 เด่น3ตัวบน 4 7 8 9 0 นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ 0 4 7 0 4 8 0 4 9 0 7 8 0 7 9 0 8 9 4 7 8 4 7 9 4 8 9 แล้วก็7 8 9 10 ชุดนะครับสำหรับ3ตัว ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยรัฐบาลนะครับ16 กุมภาพันธ์นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นก็หลักๆจะเป็นหวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยพิเศษกับปกติ แล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มี2แนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดแบบนี้นะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ